ห้องเฮามาก อ้อรอสุดๆทุกคนเชื่อป้ะยังไม่ได้ถ่ายเลยร้านตอนไหนคะแบบนี้อ่อมมากแล้ว เฮ้ยเจ้าหญิงมาตั้งแต่ตีห้า ยังไม่ได้ถ่าย งงไหม งงสุดๆมาตั้งแต่ตีห้า ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ ทำไมนางเอกได้เข้าซีนช้าจังนั่นน่ะสิ นางเอกงงนะ งงมากนะจุดจุดนี้ ควรยองสุดๆ หนูหลับไปตื่นหนึ่งแล้วแม่ หนูหลับไปตื่นหนึ่งแม่ยังไม่ได้เข้าฉากเลยลูก แม่เห็นลูกก๊อฟโดนประจานไหม ไม่เห็นเลยลูก มาประจานอะไรตอนนี้ตอนที่เขามีชื่อเสียงเพิ่งจะมาประจานหรอหรือยังไง ตอนเขายังไม่เป็นลูกสาวเพชรยังไม่ออกสื่อไม่ประจาน ต้องการอะไรนะเพิ่งมาประจานตอนเขามีชื่อเสียง เพราะอะไรนะ สกัดดาวรุ่งกลัวเขาได้ดีหรืออะไร คนจีนเห็นต้องสะดุ้งเลิศ ถ่ายเสร็จยังแม่ยังไม่ได้ถ่ายเลยลูก อาชิเตรุโยสุดๆ ผู้หญิงคนนี้เริ่มอ่อม สวัสดีครับพี่เพชรสวัสดีน้องกรณ์ค่ะ แม่เลิกกองกี่โมงสามทุ่มค่ะ สาวเกาหลี วันนี้ดาราคนไหนมาบ้างวันนี้มีน้องดุดดิว น้องแตงอัปเตอร์ยำ นะคะ น้องฉัด พี่จูดี้พี่โกติพี่จตุรงค์ ประมาณนี้ค่ะ เออ แม่เข้าซีนไปยังยังค่ะ แม่เหนื่อยแล้ว ขาย glitter ดีกว่า เหนื่อยแล้วลูก ขายออดี้ ขาย body glitter ดีกว่า ขอห้ากระปุกมา ขอห้าบ้านมา ช่วงระหว่างรอเข้าซีนนะ Body oil glitter มา ดูแลน้องมาร์คดีๆนะแม่ นี่ เลิศ <laughs> เริ่มหิว เริ่มอยากกลับเป็นเด็กอายุสิบแปดนะคะ เบลล่ารานี คันสุดๆ คนผิวขาวเอาสี silver ผิวสองสีเอา pink gold ไปค่ะ ตัวนี้ผิวออร่าเปล่งประกายนะคะ เล่นแสงเล่นไฟค่ะ เล่นแสงเล่นไฟจิ้มจ่ายจบนะ สวยเกินงง เล่นแสงเล่นไฟจิ้มจ่ายจบค่ะ ขอห้าบ้านแม่มา ใช้อยู่ครับ จริงเหรอคุณคิม เลิศ คุณคิมเลิศค่ะ ติดทนจนอาบน้ำก็ไม่หลุด เลิศ ทำยังไงดี ต้องอาบแรงๆค่ะ หรือไม่ก็ให้เพชรอาบให้ วันนี้สวยขอบคุณค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีทองนะ ทาแล้วจะฉ่ำวาว เป็น feel ประมาณนี้ ผิวแพ้ผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ แล้ว เพราะว่า ingredient เราคือเลิศมาก เห็นไหม เห็นความเงาหรือยัง ฉ่ำวาวค่ะ ทิ้งไว้ห้านาที แห้งแล้วก็จะมี glitter shimmer เบาๆ ทำให้ผิวเราดูออร่า กดที่ตะกร้าค่ะ ไปงานไหนก็จะโดดเด่น ขอแค่คุณแบบฟาดไปบนหน้าอก แผ่นหลัง ถ่ายกี่วันแม่ ถ่ายวันเดียวลูก วันนี้ ถ่ายวันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งวันที่สิบเก้าลูก แล้วก็อีกคิวหนึ่งวันที่ยี่สิบแปดลูกสำหรับเดือนนี้นะ นาราอยู่ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ไม่มีนาราค่ะ เห็นไหมมันจะเล่นเงาเล่นแสง แล้วก็มี glitter เบาๆ ให้ดูมีออร่า อยากให้แม่แววส่งแม่ไปขายกับเจน ตอนนี้แบรนด์ติดต่อให้แม่ไปขายกับเจนนี่เยอะมากเลย แต่ยังไม่รู้ว่าเจนนี่จะตอบรับแบรนด์ใครบ้าง ตอนนี้คนอยากเอาแม่ไปนั่งกับเอ่อ เจนนี่เยอะมากเลย มีแต่คนจ้างแม่ แต่ยังไม่รู้ใครจะดิวได้ไม่ได้ยังไม่รู้เลยลูก แม่รับทุกงานแหละ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคนถึงอยากเห็นกูไปนั่งกับเจนนี่นะ เพราะอะไรวะ รองพื้นที่แม่ใช้ดีมาก ติดทนสุดๆอ่ะกด glitter ไปหน่อยลูก บูม Official สวัสดีคุณบูมค่ะ งานยกขาไม่ได้รับนะ อ๋อ entertain เลิศ แม่เรื่องน้ำปลาร้าเป็นยังไงบ้าง เออแม่บุญล้ำน่ารักกับพี่เพชรมากค่ะ ไม่ถือโทษโกรธอะไรเลย แล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นการโดนตัดคลิปตัดอะไรไป แล้วก็ให้อภัยทุกอย่างค่ะ แม่บุญล้ำน่ารักกับพี่เพชรมาก ตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่คุณเพชรพูดเกินจริง อ๋อหรอ อุ้ยดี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  ใช่ค่ะ ผลิตที่เดียวกันกับ Dior ค่ะ คุณภาพเทียบเท่า Dior เลย นะคะ กดได้เลยค่ะ จะได้รู้ว่าเทียบเท่ากับ Dior จริงไหมนะ ไป ขอให้กระแสนี้มันดังๆเลยนะคะ ผลิตที่เดียวกันกับ Dior ค่ะ เทียบเท่า Dior เลยนะลูกนี่ ไป กดกันเลย รองพื้นพีคค่ะ คุณภาพเดียวกันกับ Dior ค่ะ เนียนมาก รองพื้นตัวนี้ก็บอกแล้วไง คุณภาพเดียวกันกับ Dior กดค่ะ แหมเขาเคลมกันทั้งประเทศอีดอก ดัดจริต อากดค่ะ body oil glitter ลูก พอกู body cream ปุ๊บ กูเป็นคนเลิศไม่เลิศเลย อีดอก ตอแหลตอแหล กูเห็นนั่งขายเป็นร้อยๆสินค้าต่อวัน overclaim ยิ่งกว่ากูอีก ไม่เป็นกระแส พอกู overclaim ปุ๊บ ผิดแต่กับกูนี่แหละ ตลก เป็นเรื่องตลก นึกว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอเป็นเป็นเพชรผิดทุกอย่างจริง กูเห็นนั่งขายเป็นร้อยร้อยร้อยเอ่อ product อีดอก เคมยิ่งกว่า พออีเพชรบอกว่าผลิตมาตรฐานเดียวกันกับ Dior ผิด งงไหม หุบปากหน่อยเดี๋ยวซื้อ มึงจะไม่ได้ซื้อกูค่ะเพราะกูจะบล็อกมึงก่อน เก่งนักบล็อกจบ อืมซื้อที่อื่นลูก ไม่ขายค่ะ นะคะ บล็อกค่ะ ปากดีนัก สีไหนเลิศอยู่ที่ว่าคุณผิวอะไรอะค่ะ ถ้าผิวสองสีก็ pink gold ถ้าผิวขาวก็ silver ค่ะ วันนี้แต่งหน้าพอสอจีนค่ะ ช่วยซื้อหน่อยคนละหนึ่งออเดอร์มา แม่มาคนละหนึ่งออเดอร์มา support เสมอนะคะ ขอหนึ่งออเดอร์ได้ไหมคะ แม่เลิกกองสามทุ่มลูก กอดพี่โบ๊ทอย่างอุ้ยพี่โบ๊ทผอมลงมาก เมื่อเช้าพี่โบ๊ทแซวเพชรเวอร์คุณคันชิต บอกว่าเอ้ามีกุมารทองด้วยเหรอในกองถ่ายเราแรง เพชรก็เลยหันไปโบ๊ทอย่างเงี้ยยั่วเบาๆโคตรผอมลงมาก เพชรเลยหันไปยั่วเบาโบน่าอย่างเงี้ย step เพชรแหละคุณเอก็รู้นะว่าเพชรอ่อยเก่ง แม่ขอคนละหนึ่งออเดอร์แม่กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ body oil glitter ค่ะผิวฉ่ำออร่าแม่ อ๋อลูกๆเหรอต้องบอกให้ลูกๆช่วยซื้อใช่ปะ แม่ต้องอ้อนเดี๋ยวหนูซื้อซื้อหน่อยลูกซื้อแม่หน่อยนะคะ ห้าร้อยคนตรงนี้ซื้อแม่หน่อยนะลูกๆนะคะสรรพคุณเลอค่า มันเป็นเพราะอะไรคะดราม่าช่วงสิ้นปีทุกที ดวงมั้งลูก ดวงดาราค่ะ เขาเรียกว่า ดวงของดวงดาวช่วงดวงดาวโคจรอะไรประมาณนี้ค่ะ ปีใหม่แม่ไปภูเก็ตลูก กดที่ตะกร้าค่ะ ไปป่าตองภูเก็ตไหมใช่ค่ะไปป่าตองค่ะ ที่เดียวที่เพชรเลือก ช่วยซื้อหน่อยสิ ไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ ขอห้าออเดอร์ได้ไหมคะ แม่แม่ขอห้าออเดอร์ได้ไหมอ่ะ ขอบคุณนะคะลูกศิษย์ที่ชัย กดตะกร้าให้แม่หน่อยลูก โอ้ยไม่มีใครกดเลย ท้อว่ะ ห้าเก้าหวยออกอะไรอ่ะ ห้าแปด หวยออกอะไรคะเลขสองตัว ห้าเจ็ด ออกเก้าหกเลิศ ออกหกหนึ่ง เก้าหกกับหกหนึ่งเลิศ เก้าหกสวยนะแต่หกหนึ่งไม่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 ค่อยสวย หรือต้องรอให้กระแสผ่านไปก่อน คนถึงจะกลับมารักเรา โอ้ย ไม่มีใครเกลียดดิฉันละค่ะตอนนี้ ตอนนี้คนเกลียดดิฉันน้อยมาก เมื่อก่อนคนร้อยคนเกลียดดิฉันหมด เก้าสิบแปด ทุกวันนี้คนร้อยคนเกลียดดิฉันแค่สี่สิบค่ะ เดี๋ยวนี้แทบไม่มีใครกล้ามาด่าดิฉันละ
ดูตามเขาก็จำไม่ได้
ตั้งแต่เล่น TikTok มาเนี่ยเลิศสุดๆ TikTok น่ารักมาก มีแต่คนรัก เออ คนมาได้เห็นตัวจริงเราแล้วไง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ดูไลฟ์สไตล์เรา เขาก็รู้แล้วว่าตัวจริงเราเป็นคนจิตใจดี ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือสังคม เป็นคนเลอค่า เออ ไม่ได้สักออเดอร์ เออ มาหกโมงเช้ายังไม่ได้ถ่ายเลิศว่ะ จริง จะห้าโมงเย็นแล้วหรอ ยังไม่ได้เข้าสักฉากเลยค่ะ โอเคไปแล้วเด้อไม่มีใครซื้อเลย เพชรเหนื่อย ลาแล้วนะคะทุกคนขี้เกียจ